การเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปของคุณ เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานรวมนะครับ ฟังแล้วใช่ไปกันต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านเนอะ enjoy ครับ Temperance ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้ จริงอยู่ครับที่ทุกวันชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมหรอกมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้ได้เรียนรู้ปรับเปลี่ยนในแต่ละวัน แต่ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสะเทือนระดับขั้นของจิตวิญญาณของคุณ พลังงานภายในตัวของคุณถูกยกระดับขึ้นตามการกระทำและความเชื่อของคุณ ถ้าคุณเชื่อพระเจ้า พระองค์ก็จะคอยหนุนใจคุณ รักคุณและไม่ทอดทิ้งคุณไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไร การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณตื่นจากสิ่งที่คุณติดอยู่ คุณจะค้นพบทางออกทางสว่างสำหรับเหตุการณ์นั้น ซึ่งมันจะสะเทือนภายในของคุณ คุณจะขนลุกหรืออุทานว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีความคิดแบบนี้นะ การตื่นครั้งนี้จะทำให้คุณเติบโตและมีกำลังใหม่ที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆ อย่างมีสติ Queen of Cup ช่วงนี้คุณจะมีเวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนสิ่งต่างๆ จากภายใน วิเคราะห์ทุกแง่มุมของชีวิตตัวเองที่ดำเนินเติบโตขึ้นมาถึงจุดนี้ คุณมีความอ่อนโยนและเมียดละไมในความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมากขึ้น ใจดีกับตัวเองและคนอื่นมากขึ้น จะให้อภัยผู้อื่นมากขึ้น เพราะสิ่งที่ทำให้คุณติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ อาจเป็นเพราะคุณไปติดอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา จนไม่สามารถเดินต่อไปได้ แต่ครั้งนี้คุณจะรู้และแก้ไขมัน เป็นสิ่งที่เริ่มทำอาจจะแปลกใหม่สำหรับคุณ มีหลุดบ้างแต่คุณก็จะกลับมาที่ตัวเองได้ทันและเริ่มใหม่ ถึงบอกว่าคุณจะใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น Nine of Cups ตอนนี้คุณอาจเริ่มทำอะไรอย่างที่ผมบอกไปแล้ว บางทีก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวแต่คุณได้เริ่มต้นแล้ว ค่อยทำไปทีละอย่าง ค่อยๆทำในแบบของคุณ และคุณจะไม่หนักไม่เหนื่อย เคล็ดลับ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร โฟกัสที่ตัวเราเองมีพลังจดจ่ออยู่กับสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมมีพลังและเติบโต คุณจริงจังและเอาจริงจดจำพลังงานแบบนี้และรักษาโฟของคุณไว้อย่าตกอย่าแผ่วนะ เดินทีละก้าวครับก็ยังดีกว่าไม่เริ่มก้าวเลย คุณมีจุดหมาย คุณมีเป้าหมายถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีแต่จะมีแน่เชื่อบอลสิเพราะอะไรรู้ไหมพลังงานของคุณมันขับเคลื่อน มันมีพลังพาคุณไปจนได้ก้าวดาบเรื่องที่คุณคิดมากเรื่องอดีตที่คุณทำพลาดหรือเรื่องอะไรที่ทำไปโดยไม่รู้เท่าทันมันจบแล้ว คุณจะค้นพบว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่สามารถมาหยุดชีวิตคุณได้ ชีวิตที่คุณใฝ่ฝันหวังไว้ต้องการจะเป็นจริงได้ ถ้าคุณไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านมา ผมอาจจะพูดง่าย เพราะสิ่งที่คุณเจอแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางเรื่องต้องใช้เวลา บางเรื่องต้องการกำลังใจ ผมจะไม่ตัดสินหรือบอกว่ามันง่าย แต่จะบอกว่าคุณทำได้ และผมเชื่ออย่างหมดใจ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีโดยกำลังของพระเจ้า เพื่อก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้น 8 ถ้วย ถึงเวลาที่คุณต้องออกจากสิ่งเดิมๆเพื่อก้าวต่อไป ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างในชีวิตประจำวันทำในสิ่งใหม่ๆ พาตัวเองไปสถานที่ใหม่ๆ ต่างจากชีวิตประจำวันที่เคยทำไปเที่ยวก็ได้ หรือไปสวนสาธารณะที่เคยไป หรือไม่เคยไปทำอะไรที่คุณไม่อยากจะทำคุณเลี่ยงไม่ทำมันมาตลอดบางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่คุณจะเลี่ยงทำมันมาตลอดเวลาลองดูครับสิ่งใหม่ๆที่ทำง่ายๆในแบบที่คุณเป็นคุณทำได้เลยหรือเรื่องที่คุณคิดว่าลำบากไม่เคยคิดที่จะทำก็ลองทำดูครับสิ่งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะสุดท้ายและท้ายสุดบนขออธิษฐานต่อพระเจ้าในนามของพระเยซูให้พระองค์ทรงหนุนใจของพี่ๆเพื่อนๆน้องที่ผ่านมาเจอสารนี้มีกำลังใหม่มีสติและปัญญาในแบบที่พระองค์มีความประสงค์ให้ในแต่ละคนจะเป็นขอให้พบความจริงในชีวิตพบความรักจากพระองค์ที่ไม่มีวันที่สิ้นสุดถึงแม้เราจะทำอะไรที่ไม่ดีแต่พระองค์ก็ยังรักเราเหมือนเดิมขอให้พระองค์เคียงข้างเราทุกเวลาทุกสถานการณ์และก้าวผ่านปัญหาต่างๆได้ดีด้วยเถิด